ผู้ประสบอุทกภัยนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาตัวเองแล้วล่ะครับยังไงก็ทุกคนต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนแต่อย่าลืมนะฮะดูแลคนข้างๆด้วย
ค่ะ อ่าฮะ
คนรอบกายด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยออกมาอยู่คนเดียวตายลืมแม่ลืมพ่อไว้ที่บ้าน
เออไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ถูกต้อง
โอเคและตอนนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่เป็นผลกระทบเลย
อ่าฮะ
น้องต้าเป็นผลกระทบเกี่ย่วกับน้ำท่วม
ใช ใช่ค่ะ
กับละครเวทีฟอร์มยักษ์แห่งปีเลยครับ4แผ่นดิน The Musical นั่นเอง
ถูกต้อง
อย่างที่เราทราบกันไปนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยรอบแรกที่จะเปิดการแสดงอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะฮะเนื่องจากสภาพของภาวะน้ำท่วมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจึงทำให้ละครเวทีเรื่อง4แผ่นดิน The Musical เนี่ยจะต้องเลื่อนออกไป
เลื่อน ไป
นะครับแล้วเราก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการทำอย่างไรสำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้ว
อ๋อซื้อบัตรมาแล้วใช่แล้วจะต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้
นะฮะ ใช่วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจาก The Star คนที่ 6 ของเมืองไทย
น้องกา
น้องกัน
น้องกาเดอะสตุ๊ก
น้องการเดอะสตาร์
แล้ว
น้องกันเดอะสตาร์นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นน้องชายฝาแฝดของพี่โสเลยนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าตาแล้วก็การร้องเพลงเนี่ยเพียบเลยนะฮะก็อยู่ในสายของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราโฟนอินน้องกันสักหน่อยสวัสดีครับกัน
อ่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้าพี่โสครับ
สวัสดี
สวัสดี
เป็นยัง
โอ้โห
ครับ
ไงบ้างตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้ผมอยู่บ้านหม่อมน้อยครับ
อ๋อไปเรียน
ไปเรียน acting
acting อะฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
โอ้โหนึกดูดิขนาด
โอ้บ้านหม่อมน้อยน้ำไม่ท่วมเหรอคะ
ทั้ง
ก็เนี่ยครับหม่อมน้อยกั้นกระสอบทรายไว้หน้าบ้านครับไม่ท่วมดีป้องกันไว้แล้วครับ
โอ้โห ครับการพี่โสขอถามหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของละครเวทีสี่แผ่นดิน
ครับ โอ้โหครับผม
ตอนนี้เนี่ย
ได้รับผลกระทบมากครับ
จะต้อง ฮะ
ตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราเลื่อนจากวันที่19 เป็น
ค่ะ
วันที่ตอนแรกจะเลื่อนเป็นวันที่10คือล่าสุดเนี่ยคือวันที่15นะครับผม
ครับ
ค่ะ
พฤศจิกายนนี้เนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับจะทำการเลื่อนอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพราะว่า
อ๋อ
อืม
น้ำใกล้จะมาถึงแล้วเหมือนกัน
ครับ
ใช่ใช
นะครับ
่
ก็ เห็นใจครับทุกคนเห็นใจในเรื่องของนักแสดงด้วยครับนักแสดงบางคนก็ที่ประสบปัญหาเนี่ยบ้านของตัวเองก็น้ำท่วมเนี่ยก็ต้องเห็นใจนักแสดงด้วยรวมถึงเห็นใจทั้งผู้ชมที่จะมาดูด้วยครับที่ต้องลุยน้ำมาดูละครเวทีเนี่ยนะครับผมก็
ฮะ อืม
เลยต้องทำการเลื่อนออกไปนะครับผมก็คิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วก็ใครที่
ลำบากเนาะ
ซื้อบัตรไว้ช่วงที่เลื่อนเนี่ยก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เหมือนเดิมครับผม
ก็เข้าไปดูรายละเอียดที่ Thai Ticket Major นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วนักแสดงตอนนี้นี่ยังคงทำการซ้อมกันอยู่หรือเปล่าฮะ
ครับก็อาศัยเวลาช่วงนี้ครับที่ หยุดพักเนี่ยก็จะไปช่วยบริจาคด้วยครับ
ค่ะ
ช่วยในการลงพื้นที่แล้วก็ไปบริจาคสถานที่ต่างๆเพื่อให้
อืม
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยได้รับสิ่งกำลังใจต่างๆจากพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีการฝึกซ้อมอยู่ในเรื่องของ
อืม
acting ต่างๆก็วันนี้ครับก็มาเรียน acting ในการสะสมเอาไว้นะครับผมแล้วก็จะมีการฝึกซ้อมเรียกฝึกซ้อมอาทิตย์หน้าแล้วครับ
ครับเอาเมื่อกี้เห็นกันบอกว่าบ้านกันก็น้ำท่วม
บ้านผมยังไม่ท่วมครับ
อ๋อยังไม่ท่วมใช่ไหม
ยังใช่ไหม
บ้านผมใช่ทั้งที่สุพรรณแล้วก็ที่กรุงเทพเนี่ยกรุงเทพก็ใกล้แล้วเขาอยู่พัฒนาการครับ
อ๋อ
อ๋อก็ใกล้แล้วเตรียมการบ้างหรือยังกัน
ใกล้แล้วแหละใกล้แล้ว
เตรียมการแล้วครับเตรียมการแล้วก็คือขนของแล้วครับสำหรับของที่อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็ขนไปชั้นบนครับ
ครับ
อืม
ป้องกันเอาไว้ก่อนครับ
ก็ขอให้บ้านน้ำไม่ท่วมแล้วกันนะฮะ
สาธุ
แล้วถ้าเกิดว่าวันที่15เนี่ยระดับน้ำมันยังไม่ลดเนี่ยถ้าต้องเลื่อนอาจจะเลื่อนไปเมื่อไหร่ครับอีกนานไหมฮะ
ครับ
อีกนานไหมเอ่ย
อันนี้ต้องรอสรุปผลจากที่ประชุมอีกทีนึงครับก็ต้องรอดูจากทีมงานทุกคนว่าจะตกลงกันยังไงครับผม
ครับ ครับแล้วในเหล่าบรรดาคือเราอย่างที่รู้ว่าในละครเวทีเรื่องนี้
ค่ะ
แชมป์เดอะสตาร์เนี่ยรวมตัวกันหลายคนเลยนะฮะ
ครับ
นักแสดงแต่ละคนเนี่ยเขาโดนผลกระทบเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้างหรือยังครับ
โดนแล้วครับอย่างล่าสุดคือพี่อาร์เดอะสตาร์ครับวันนี้ก็จริงๆต้องมาเรียน acting ด้วยกันแต่ว่า บ้านน้ำท่วมไปแล้วนะครับก็ตอน
ค่ะ
อืม
นี้ อยู่ในผู้อพยพอยู่ครับก็ อพยพไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ <laughs> ก็เป็นห่วงพี่อาร์มากครับแล้วก็หลายๆคนนักแสดงอองซอมต่างๆนักแสดงที่มาช่วยเล่นต่างๆทุกคนเนี่ยก็หลายๆคนก็อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับบางคนอยู่อยุธยาก็โดนไปแล้วนะครับผมแล้วก็ที่กรุงเทพบางคนก็โดนไปแล้วเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
ก็เห็นใจมากๆใครที่ประสบภัยน้ำท่วมแม้กระทั่งแฟนคลับกันต่างๆแล้วก็ทุกคนที่โดนเนี่ยนะครับก็เชื่อว่า คงไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เนาะแล้วก็ภาวนาอยากให้น้ำเนี่ยได้ลดเร็วๆแล้วก็เป็น
อืม
ค่ะ
ปกติเร็วๆนะครับผม
ครับผมท้ายที่สุดแล้วครับการยังไงมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆละครเวทีหรือว่าแฟนๆคลับของกันเนี่ยที่กำลังติดตามผลงานอยู่
ครับ ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆละครเวทีสี่แผ่นดินนะครับผมแล้วก็แฟนๆของการเดินตาทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
อยากจะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะครับทั้งที่ประสบภัยไปแล้วแล้วก็กำลังรอลุ้นว่าจะประสบภัยอยู่หรือเปล่านะครับผมอยากให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็อยากให้
อืม
เชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งครับแล้วก็น่าจะเป็นเร็วๆนี้ด้วยนะครับ
ครับ
สถานการณ์บ้านเราเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับน้ำจะกลับไป
ค่ะ
เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะได้มา มีความสุขกันแล้วก็ได้มามีโอกาสได้ดูละครเวทีนะครับฟอร์มยักษ์ เรื่องนี้กันเร็วๆด้วยครับผม
ยังไงซะวันนี้ก็ขอให้น้องกันมีผลงานเยอะๆมาฝากกับพวกเรานะครับแล้วก็ขอให้ที่บ้านเนี่ยปราศจากน้ำ
ค่ะ อ่า
ครับขอบคุณครับแล้วพี่โสกับที่บ้านไม่ท่วมนะฮะ
โอ้ยบ้านพี่โสเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยไปแล้ว
ยังยัง
อ๋อโทรไปหาคุณแม่บอกเท่าขาครับ ทำไปโทรไปหาคุณแม่บอกแม่ตอนนี้เนี่ยบ้านน้ำระดับน้ำเป็นยังไงบ้าง
ทำไมฮะ ครับ
แม่บอกเท่าขาครับบอกเอ้ยเท่าขาก็ยังโอเคนะแม่บอกเปล่าครับลูกขากันไก่ครับ
เข้าขา
โอ้โห คอนั่นเอง
เอาล่ะยังไงวันนี้ขอบคุณกันมากนะครับ
ครับผมยินดีครับผม
ครับผมขอให้มีผลงานดีๆเรื่อยๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อืม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นน้องที่น่ารักมาก
น่ารักมากแล้วก็ตั้งใจกว่าจะมาเป็นเดอะสตาร์เนี่ยกันเนี่ย
จริงๆน้องกัน ใช่ตั้งใจมากคือ ปีก่อนเขาก็มาไงแล้วไม่ท้อ
ใช่ปีพี่โสจำได้เลย ปีเดียวกับพี่โสอ
นะ
อดิชั่นพร้อมกันเลย
อ่า
แล้วพี่โสก็แต่งว่าน้องกันจะเข้ารอบด้วย แต่ตอนนั้นน้องกันอาจจะแบบยังเด็กๆอยู่ไง
อืม เด็กอยู่ไงเนี่ยด้วยความไม่ท้อไงเป็นตัวอย่างที่ดีกับแฟนคลับมากเลยค่ะ
ครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน The Musical ไปติดตามกันได้
นะคะ
thaiticketmajor.com นะฮะใครที่ซื้อบัตร่แล้วก็สามารถไปทำการเลื่อนการแสดงแล้วที่สำคัญครับ
ใช
ยิ่งเลื่อนเร็วยิ่งดีนะ
อ่าฮะ
ยิ่งโทรไป